สวัสดีค่ะ วันนี้อีกวัน เป็นวันตรุษจีนเลิกงานเร็ว แล้วก็จะไปดูสวนสนุกอีกรอบหนึ่ง ครั้งแรกมาแบบว่า เป็นกลางวัน คราวนี้เราก็จะมากลางคืนนะคะ ที่จีนก็มีต้นมะพร้าวเหมือนกันนะ ที่จีนส่วนมากจะมี ร้านอาหารเยอะมาก เดี๋ยววันหลังพี่เหมียวพามากิน ก่อนที่จะกลับในหนัง
<laughs> เขาจะไล่เรากลับมาไหนเราจะทันไหม
จ้ะ
โอ้ยอยากเล่น ขึ้นนี่อ้อมนู่นเลยอะทะลุไปนู่นนี่ขึ้นไปนี่อ้อมนู่นแล้วเพื่อออกออกนี่
ขึ้นไหน จะออกไปไหนไม่ดูสวนสนุกพาเพื่อนเออเดินขึ้นนี่ไปเลย
เนี่ย
สวยมาก พี่แม่ นี่เขาขายลูกโป่งกันนะคะ ขายลูกโป่งน่ารักน่ารักตุมุตะมิ เด็กๆก็จะอยากได้ อยากเข้ากล้องไหมคะ ดูกล้องนะคะ สวย ที่นี่สวนสนุก
โอ้สวย ต้องถ่ายรูปตรงเนี้ยเนี่ยยืนตรงเนี้ยถ่ายไปทางเนี้ย
อ่ะ เขตฝอซานขาลงเดี๋ยวพี่เหมียวถ่ายให้ เขตฝอซาน เขาไลฟ์วิดีโอกันก็เลย สวยมาก บ้านน้อยบ้านน้อย อุ้ยน่ารักมาก อืม